ซื้อสลากออมสินพิเศษนะครับ หนึ่งแสน บาทถูกรางวัลทุกงวดจะได้กี่บาทแล้วคุ้มหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสลากออมสินเนี่ยนะครับเหมาะกับคนที่ชอบลุ้นนะครับลุ้น ลุ้นหวยลุ้นสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่เรามาลุ้นในรูปแบบของสลากออมสินที่เงินต้นที่คุณลงไปนะครับหรือซื้อสลากไปไม่หายไปไหนนะครับเงินต้นยังคงอยู่ คุณสามารถซื้อได้ทุกงวดจะซื้อเท่าไหร่ก็ได้นะครับเงินต้นไม่หายนะแถมมีโอกาสได้ลุ้นรางวัลนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้ที่มีการเพิ่มรางวัลพิเศษมากมายเลยโดยเฉพาะรางวัลพิเศษสามสิบล้านบาทนะครับรางวัลละสามล้านรวมสิบรางวัลซึ่งพิเศษเพิ่มจากเดิมนะจากเดิมเนี่ยรางวัลที่หนึ่งได้สามสิบล้านอยู่แล้วนะครับมันมีรางวัลพิเศษเพิ่มมาอีกสามสิบล้านก็มีโอกาส ที่จะถูกได้ถึงหกสิบล้านบาทเลยนะครับเพราะนั้นใครเป็นสาย ลุ้นสลากนะครับสายสลากอยู่แล้วก็ ลองดูนะครับ แต่แน่นอนแหละว่าตัวสลากออมสินเนี่ยรางวัลอาจจะไม่ได้เยอะมากนักนะครับโดยรางวัลรางวัลที่หนึ่ง มีแค่หนึ่งรางวัลรางวัลละสามสิบล้านบาทรางวัลที่สองมีแค่หนึ่งรางวัลรางวัลละหนึ่งล้านบาทโดยเฉพาะรางวัลที่หนึ่งกับรางวัลที่สองเนี่ย หมวดอักษรนะครับ งวดแล้วก็หมวดอักษรต้องตรงกัน เท่านั้นนะครับส่วนรางวัลที่สามมีห้ารางวัลรางวัลละ หนึ่งหมื่น บาทรางวัลที่สี่มีสิบรางวัลรางวัลละ สามพัน บาทรางวัลที่ห้ามีสิบห้ารางวัลรางวัลละ หนึ่งพัน บาทรางวัลเลขท้ายสี่ตัวหนึ่งรางวัลรางวัลละสองร้อยรางวัลเลขท้ายสามตัวมีหนึ่งรางวัลรางวัลละสี่สิบบาทนั่นเองนะครับ ซึ่ง เวลาเราฝากครบ ยี่สิบสี่ เดือนนะครับยี่สิบสี่งวดหรือครบสองปีเนี่ย เราจะได้ดอกเบี้ยนะครับหน่วยละ ศูนย์จุดสาม สตางค์นะครับหน่วยละสามสตางค์ นะ หรือคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยต่อปีคือ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลาถอนคืนเนี่ยนะครับหน่วยหนึ่งมันหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมเราจะได้หน่วยละหนึ่งร้อยสามเอ่อหนึ่งร้อยสามสิบสตางค์นะครับหนึ่งร้อยบาทสามสิบสตางค์ นะครับเวลาถอนคืนซึ่งแน่นอนแหละไออัตราดอกเบี้ยหรือการถอนคืนเนี่ยมันได้น้อยนะครับ เพราะนั้นมันได้น้อยมาก แต่สิ่งสำคัญของการฝากสลากคือได้ลุ้นนะหลักๆของคนมาฝากสลากคือเอาไว้ลุ้นรางวัลนั่นเองเขาไม่ได้ลุ้นอัตราดอกเบี้ยหรอกเพราะมันได้น้อยนะ ลุ้นรางวัลเงินต้นไม่หายอ่ะแล้วถูกแล้วซื้อเท่าไหร่จึงจะถูกรางวัลทุกงวดขั้นต่ำที่จะต้องซื้อคือ หนึ่งแสน บาทนะครับจะถูกรางวัลการันตีทุกงวดแน่นอนนะครับ มาดูตัวอย่างกันนะเดี๋ยวจะดูให้เดี๋ยวจะคลีให้ดูนะครับซื้อสลากออมสินพิเศษสองปีนะครับ หนึ่งแสน บาทจะได้รับ หนึ่งพัน หน่วยนะครับเพราะนั้น หนึ่งพัน หน่วยมันจะ cover รางวัลเลขท้ายสามตัวนะครับ อ่ะผมยกตัวอย่างให้ฟัง นะครับผมซื้องวดสองร้อยสี่สิบนะครับหมวด ซี ซี เริ่มต้นสลากหนึ่ง ล้านถึงหนึ่งล้านหนึ่งพันนะครับ และผมก็ลองตรวจรางวัลดูมันจะได้ ถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวนะครับสี่สิบบาทนะ หนึ่งรางวัลนะครับคราวนี้รางวัลเลขท้ายสามตัวสี่สิบบาทเนี่ย มันจะถูกทุกงวด สี่สิบคูณยี่สิบสี่นะครับเท่ากับ ตลอดยี่สิบสี่ งวดเนี่ยนะครับหรือสองปีเนี่ยเราจะได้รับรางวัลนะครับขั้นต่ำเลยนะต่ำๆเก้าร้อยหกสิบบาทนะครับ ต่ำๆตลอดระยะเวลาที่เราฝากสลากไว้นะครับและถ้ารวมกับการ ขายสลากนะครับเราขายสลากใช่ไหมมันได้หนึ่งร้อยบาทสามสิบสตางค์คูณ หนึ่งพัน หน่วยเท่ากับ หนึ่งแสนสามร้อย บาท นะครับถูกรางวัล ทุกงวดสี่สิบบาทนะครับเก้าร้อยหกสิบนะเป็นเก้าร้อยหกสิบ หนึ่งแสนสามร้อย บาทบวกเก้าร้อยหกสิบเท่ากับคุณจะได้รับนะครับเงินพร้อมเงินรางวัลเงินต้นพร้อมเงินรางวัลเนี่ย หนึ่งแสนหนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทคุณอาจจะมาถึงขั้นนี้คุณอาจจะคิดแล้วว่ามันน้อยจัง ย้ำอีกครั้งหนึ่งมันเป็นขั้นต่ำนะครับเพราะบางเดือน คุณอาจจะ ได้รับรางวัล ใหญ่ขึ้นมานะครับหรือโอกาสถูกรางวัล นะครับ ที่สองที่สามที่สี่ก็เป็นไปได้หรือที่ห้า นะครับหรือ รางวัลเลขท้ายสี่ตัวก็อาจจะเป็นไปได้ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า เรา ฝากสลากเนี่ยนะครับหรือหลายคนฝากสลากไม่ได้หวังที่จะ เอาตัว ดอกเบี้ยหรือส่วนต่างจากสลากหรอกเราหวังจะถูกรางวัลนั่นแหละนะครับแต่เป็นในรูปแบบของการ ลุ้นรางวัลที่เงินต้นไม่หายเท่านั้นเองนะครับ เพราะนั้นรางวัลเนี่ยอาจจะดูไม่หวือหวาเท่าตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับหรือ หรือขั้นต่ำในการถูกรางวัลเนี่ย นะครับอาจจะไม่เยอะเท่าแต่คุณลองมองดีๆว่ามันมีโอกาสลุ้น นะครับมันมีโอกาสลุ้นแล้วก็ หลายคนก็ฝากกับสลากออมสินแบบทุกเดือน นะครับเป็นการเหมือนกับเก็บออมในอีกรูปแบบหนึ่งอะนะครับเก็บออมแบบ เน้น เน้น ถ้าเกิดดวงดีถูกรางวัล ก็จะเป็นโชคดีของคุณนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวคลิปถูกสลากนะครับรางวัลเท่าได้เงินเท่าไหร่นะครับหรือถูกรางวัลแล้วได้รางวัลเท่าไหร่ใน งบประมาณ ที่ ในงบประมาณอื่นๆนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวมี สองแสน สามแสน ว่าจะถูกเท่าไหร่ สี่แสน ห้าแสน นะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกัน ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน เอส เอ็ม เอส อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่ม เริ่มกุมภาพันธ์หกหกนะครับเสร็จทุกแห่งมิถุนายนหกหกนะครับ ปิด เอส เอ็ม เอส นะครับและเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคารปิดเว็บไซต์หลอกลวงหลอกลวงนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัดหนึ่งบัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียงหนึ่งอุปกรณ์ต่อหนึ่งธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม สองห้าหกหก นะครับเพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม เอส เอ็ม เอส อีเมลนะครับขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพห้ามคลิกห้ามกรอกข้อมูลห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลยแล้วก็แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้งและให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับซึ่งจะเริ่ม เริ่มแล้วมีนาคม สองห้าหกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน สองห้าหกหก ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับเริ่มกุมภาพันธ์ หกหก เสร็จทุกแห่งมีนาคม หกหก ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขาเปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัว ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันมันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์ หกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน หกหก มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะ ถ้าเจอพวกนี้ปิดทันที อย่าไปสนใจนะครับ